สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง วันนี้ยายไทยก็บอกว่า มันมีเศษเนื้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยายไทยก็เลยจะมาเขาเรียกอะไร เราก็จะทำพะแนงทิ้งไว้เลย เพื่อที่จะได้กินหลาย หลายหลายวัน ช่วงโควิด มันมีเศษเนื้ออยู่พี่น้อง ยายก็จะมาทำพะแนง เราจะไม่ทิ้งเขาเนาะ ยายจะทำพะแนงเลยหม้อ เศษเนื้อห้าร้อยครึ่งกิโลอ่ะพี่น้อง ใส่หัวกะทิเข้ามา เนี่ยพี่น้องเศษเนื้อแบบเนี้ย เพราะว่าเขาขายถูกเนาะ เมื่อวานนี้คุณตาเขาไปซื้อมาพี่น้องยายก็เลย มานั่งคิดว่าจะทำอะไรดี หนาวหนาว เราก็มาถนอมอาหารเอาไว้กินพี่น้องกินไม่หมดเราก็ใส่ช่องฟิตไว้เหมือนเดิมพี่น้องจ๋า นี่ยายก็เลยคิดเอองั้นเราก็ทำพะแนงดีกว่า เพราะเรามี ของครบเนาะ ทำพะแนงใส่มะเขือพวงพี่น้อง เราก็ตุ๋นเขาไว้นานๆ เขาก็จะได้แบบ ได้ได้กินหลายๆวัน ยายจะแกงแบบ ทำแบบโบราณ เศษเนื้ออะไรอย่างเงี้ย มันเหนียวพี่น้อง มันเป็นเศษเนื้อที่เหนียวเนาะ เราก็เลยต้องยายก็ต้องต้องมา เคี่ยวเขาไว้พี่น้อง ยายก็เนี่ย นี่ก็ได้หลายมื้อพี่น้องเอ้ย เราก็จะได้ ต้องตุ๋นนาน ยายจะตุ๋นไว้สัก ชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง เพราะมันต้องใช้เวลา ยายก็จะตุ๋นเขาไว้แบบนี้พี่น้อง เราก็จะตุ๋นเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อย มาดูตอนที่มันเสร็จนะพี่น้องเนาะ เพราะมันใช้เวลานาน แล้วก็ทำ ตุ๋นเขาไว้ก่อนเลย โอเคนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตาม พะแนงเนื้อจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า